อ้วนนะ อ้วน อ้วน คืออีหยังนี่ กินเลย เอ้ย เอ้ย ถามผมนะครับ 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 โอ้ แรงเหมือนเร็วอะ โอ้ สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลครับผม มิ่งสายป่วนครับ ออกป่วนอีกรอบ เอาแล้ว จะไปไหนเนี่ยเราเนี่ย เอาเตะโชว์หน่อยเร็ว เตะบอลโชว์หน่อย เตะบอลโชว์แม่ๆหน่อย เตะเก่งไหม เอ้ย เก่งอยู่ครับพ่อ เอ้ย เขาท่า เขาท่า หาเล่นเฟียคน ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว มีหยังผมซอยบ่ครับ เอา เอา มีหยังผมซอยบ่ครับ ยายครับ ไปยกไป เด็กอ้วน พุ่นนะ เอา เล่นขี้ดินแล้ว ตัวบักใหญ่ครับ ตัวบักเอฟครับผม อุ้ย อย่ามาบอกผมเด้อ เบิ่งพุงแม่ พุงบักใหญ่ อุ้ย อย่ามาบอกผมนะ วัยรุ่นเซ็งเลย มาบอกผมเนี่ย ไปแล้ว เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เฮ้ย มีหยังกินบ่ครับ เฮ้ย เอา โอ้โห ไปแล้ว เอา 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 ตู้ ตู้ อย่าเฮ็ดพี่ตู้ ตู้แล่นสวน เอา เอา เฮ้ย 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 ถอย ไปทางพุ่น โอ้โห เนาะ แล่นไปแล่นมา เข้ามาเลยครับ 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 โอ้ยเนาะ เอ้ย เข้ามาเลยครับ บ่เป็นหยังดอกครับ มิ่งบอก เฮ้ย หาคนแล่นนำ เอา เอา หาคนแล่นนำเด้นี่ หาคนเล่นน้ำหาคนเล่นน้ำครับ เพื่อนน่ะ เพื่อน เพื่อน คืออีหยังนี่ พุ่นมิ่งมิ่ง ไม่เจ็บเลยหยังมาพุ่นอื้ออื้อพุ่นน่ะ อื้ออื้อ อื้อเอาเลยเอาเลยเอาเลยกินเลยกินเลยกินเลย กินเลย กินเลยกินเลยอื้ออื้อถามผมนะครับถามผมนะครับถามผมนะครับเออเออเออ โอ้แรงเหมือนเลี้ยวอ่ะ โอ้ ท่านบอกเอาฝากกินอู้เอาใช้เธอสองเลยมานี่ อู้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  อู้ข้างในลิสร้างอ้วนไหม กินเธอสองเลย สิพ่ท่านแม่ครับพ่อโอ้เบิ่งคุณแม่เพิ่นแม่หอบว่าไงโอ้โหแย่งกันแล้ว ต่างคนต่างแย่งกันเอาเบิดจ้อย เอ้ย อย่าเล่นลูกอย่าเล่น ไม่เอาไม่เอาถังมันจะพัง ไปแล้วไปได้อีกอุ้ย อาการกับประมาณนี้ครับย่างป่วนบ้าน ครับย่างป่วนบ้านเลย ไปได้อีก ไป ไปย่างไป โอ้ยเนาะ อาการประมาณนี้นะครับผมย่างป่วนหาคนเล่นน้ำ เฮ้ยเนาะ พุ่นน่ะ เพิ่นนึกว่ามีคนในรถเด่นหรือว่าถามว่ารถไผพ่อรถไผ เฮ้ยพุ่นน่ะ เสียงเพิ่นเว้าเฮ้ยรถ คุณยายคำแพงเพิ่นมาเที่ยว มาเยี่ยมมายาม โอเคบ่ เฮ้ย เบิ่งสีหน้า เข้ามาบ่ได้เด้ เจอจิโก จิโกไว้เข้ามาเนาะ จิโกน้อย นักเลงแฮง เอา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  กิน กินทุกอย่าง ข้าวเกรียบพร้อม เด็กอ้วน ไปแล้ว มันยอมไม่ได้เลย ปะ ปะ แตก เอา สิไปไสนี่ หัวหน้า หัวหน้ามิ่ง สิไปไส อุ้ย บ่ไปไสมาไสเลยบัดนี้ ติดมุมแล้ว เขาจำมุมแล้ว เบิ่ง โอ้ยเนาะ เบิ่งสีหน้าอาการ คือสิอยากนอนแล้วเด้นี่ เฮ้ย เฮ้ย เบาๆ ลูก เบาๆ กด อ่ะ มันสิแตก อุ้ย เหี้ย ช้างอ้วนนี่แหม เป็นตาตีดากแท้ ตอนนี้คือกำลังมาสงบสติอารมณ์ เข้ามุมนะครับ โดนจับเข้ามุม หลังจากคึกแฮง จับปรับคณะคติในมุมนะครับผม แต่สายตานี่เป็นเหมือนเศร้าๆ ครับ ตาแบบเมินบ่ขึ้น สงสัยอยากนอน อาการนี่อยากนอน เมื่อยแล้ว พาผมไปนอนนะครับพ่อ ผมบ่ไหวดอกครับ ผมคือมืนตาบ่ขึ้นแล้วพ่อ โอ้ย บ่ไหว เบิ่งบ่ไหวอีหลี เบิ่งแล้ว หน้าตานี่บ่ไหวอีหลี คุณแม่อยากนอนแล้ว อยากนอน ซื้อนอนอีหลี เฮ้ยเนาะ ผมเมื่อยไหม ผมอยากนอนแล้วไหม ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ